ไม่ค่อยได้เปิดความอุ่นมากไง ค่าไฟมันแพงเนาะก็ต้องประหยัด <laughs> ดีแต่เรามีผ้านวมไฟฟ้า เออค่อยชั่วหน่อย โชคดีไปมีผ้านวมไฟฟ้าสบายหน่อย อุ่น นอนหลับสบาย ดูอากาศเงียบเงียบเสียงเครื่องบินก็แทบจะไม่ได้ยินเลย นี่ หดหมดแล้ว หดหมดแล้ว ธรรมชาติทำให้คนหด พวกที่เป็นภูมิแพ้จากไม่เคยเป็นภูมิแพ้ก็เป็นภูมิแพ้นะ อยู่เมืองไทยไม่เคยเป็นภูมิแพ้นะ มาอยู่นี่5 ปีเริ่มเป็นภูมิแพ้ เป็นแล้วก็เป็นแล้วก็เป็นแล้วก็เป็นหนัก ไม่ใช่ว่าเป็นแล้วหายเด้ แล้วพอหลายๆ ปีเป็นแล้วผลไม้อะไรก็กินไม่ได้ ขนาดแค่พริกหวานน่ะพริกใหญ่ๆหวานยังกินไม่ได้ คิดดูมันคันน่ะ มันแพ้ โอ้ยสุขภาพ แล้วพอเรามาออกกำลังกายเออเล่นโยคะนั่นแหละ ดีขึ้นดีขึ้น แทบหายอ่ะ หายไปปีหนึ่งหายไปพอเราไม่ได้ออกกำลังกายก็เป็นอีก เราต้องออกกำลังกายอยู่ประเทศหนาวเนาะเล่นโยคะมันจะช่วยให้เราขับเคลื่อน ขับเครียกอะไรเนาะในภาษาแพทย์อะขับเขาเรียกอะไรอะฮอร์โมนอะต่อต้านนั่นแหละ ฮอร์โมนต่อต้านทำให้เราหายภูมิแพ้เคยหายแล้วแล้วช่วงหลังเนาะเราไม่ค่อย พอเราไปทำงานหัวเข่าไม่ดีเราวิ่งไม่ได้เนาะเราเดินมากไม่ได้วิ่งไม่ได้เราก็ไม่ได้เล่นโยคะ เพราะว่ามันเจ็บหัวเข่าไง เราต้องเอาหัวเข่ากดใช่ไหมเราก็พักไปพักหนึ่งเนาะมันก็เริ่มแพ้อากาศอีก ตอนนี้เราก็ แล้วทีนี้มาปีนี้โชคดีเนาะปีนี้เราไปฉีดวัคซีนโควิดเนาะฉีดวัคซีนโควิดรุ่นใหม่เนี่ย รุ่นที่ระบาดใหม่เนาะก็ปรากฏว่าตัวยาตัวนี้เขาดีมากทำให้ภูมิแพ้เราหาย เราไม่เป็นภูมิแพ้ แต่ว่าผลไม้เราจะไม่กินซีซัวเพราะว่าเรารู้ว่าเราแพ้เราก็หลีกเลี่ยง ไม่อยากเสี่ยง แต่ว่ามันจะไม่แพ้อากาศ จะไม่แพ้แบบที่เรามายืนอยู่อย่างเงี้ย เราจะไม่แพ้จมูกจะไม่คันไม่เจ็บไงโชคดีมาก ก็นั่นแหละ เราได้ยาจากวัคซีนโควิดนี่แหละ และอีกอย่างหนึ่งนะ ถ้าอยากหายก็ต้องเล่นโยคะนะจะบอกให้นะโลอิส ถ้าอยากหายต้องฝึกโยคะนะ เราฝึกแค่พื้นฐานก็พอเนาะเราไม่ต้องไปเล่นแบบถึงระดับครูที่เขาสอนหรอก เราเล่นโยคะพื้นฐานพอแล้ว เอาแค่พื้นฐาน แค่นั้นก็ช่วยได้เยอะเรื่องภูมิแพ้ ลองดูลองฝึกดูเนาะโยคะ ไม่ต้องไปเล่นท่ายากๆเราเอาท่าพื้นฐานแรกๆเลย ท่าที่เขาสอนในเรื่องการ ช่วยขับถ่าย เขาเรียกอะไรจำภาษาแพทย์ไม่ได้อะ ระบบขับถ่าย ฮอร์โมนอะฮอร์โมนทำให้เรามี เขาเรียกอะไรที่มีภูมิต้านทานไงระบบขับถ่ายภูมิต้านทานเราออกมาไง เรื่องโยคะน่ะ เราไม่ต้องไปเล่นแบบเขาระดับที่เขาสอนท่ายากๆเราไม่ต้องเอาท่าง่ายๆไปก่อน ถ้าเราทำได้ภูมิแพ้เราจะดีขึ้น จากหนักก็เป็นเบาเนาะ ก็ประมาณนั้นเพราะว่าเรามาอยู่เมืองนอก สารพัดเกสร หน้าร้อนก่อนหน้าร้อนเนี่ยเดือนนี้แล้วก็จะเข้าสิ้นเดือนนี้แล้วก็เริ่มแล้วเริ่มแพ้ฝุ่นละอองแพ้เกสรแพ้สารพัดเกสร แล้วพอจะเข้าหน้าหนาวก็สารพัดเกสรที่มันสกปรกอะ มันสกปรกใช่ไหมแล้วภูมิต้านทานคนมันแตกต่างเนาะขนาดกุ๊กที่ครัวเนาะตัวยังกระช้างเลยยังเป็นภูมิแพ้คิดดูและเล่นออกกำลังกายและกล้ามเป็นมัดๆแต่ดันเป็นภูมิแพ้โอ้ยเนาะ คนเราอะไรจะแน่นอนกับชีวิตตัวใหญ่เหมือนช้างอะแต่ใจเหมือนมดใช่ไหม <laughs> ขอบคุณ3 ล้านดวงใจนะที่ยังอยู่ด้วยกันเด้อ ก็เจ้าของบ้านก็เมาส์มอยไปเรื่อยๆเนาะ ก็23 นาทีแล้วเมาส์มอยไปสัก อีกหน่อยหนึ่ง เมาส์มอยไปอีกหน่อยหนึ่งนะคะไปเรื่อยๆเฮ้ยไม่รู้จะว่ายังไงเนาะกับชีวิต ภูมิแพ้นี่ลำบากมาก ชีวิตภูมิแพ้นี่ลำบาก แล้วเป็นภูมิแพ้มันเป็นหอบหืด